ขอเจริญพร ขุดดินขี้เถ้าจากเตาไฟมองไปก็เห็นน้ำผึ้งหนึ่งหยด และเห็นน้ำหวานอีกสองหยด เริ่มต้นจากปัญหาเล็กๆ ทำให้ประชากรของครอบครัวนี้ เจ้าตัวสีดำ ก็หายไปจากครอบครัว อีกสองตัวแม่ลูกก็คงจะร้องกันเงี้ยวเงา ทวงสิทธิ์จากหมาเหล่านี้ ว่ามาเอาชีวิตของลูกฉันไปทำไม หนึ่งตัวที่ตายลง บ่งบอกถึงปัญหาต่างๆหลากหลายมากมายจากน้ำผึ้งหนึ่งหยด ที่เหมือนกับจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่จริงๆ หากบริหารจัดการปัญหาเล็กไม่เป็นก็จะเป็นปัญหาใหญ่ น้ำผึ้งหนึ่งหยด เมื่อมดมากินน้ำผึ้ง และจิ้งจกก็มากินมด และแมวก็ไปไล่กัดจิ้งจก หมาก็มากัดแมว ปัญหาเริ่มต้นจากเล็กๆ จึงกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต วันนี้ปัญหาของโลกก็เช่นเดียวกัน เมื่อกิเลสในใจของคนคือจุดเริ่มต้นจากปัญหาเล็ก และไปทำให้อีกหลายครอบครัว ร้อง เรียกสิทธิ์ว่าลูกสาวฉัน มาข่มขืนลูกสาวฉันทำไม มาฆ่าลูกสาวฉันทำไม มาตบตีพ่อแม่ฉันทำไม ปัญหาของโลกแข่งแย่งทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้ง หรืออาจจะทุกครั้ง นั่นคือจากกิเลสในใจคนเป็นจุดเริ่มต้น เป็นปัญหาที่ยังลอยนวลไป นั่นคือสิ่งที่เรายังจะต้องได้คำตอบว่าเราจะต้องฝังคนที่เรารัก อันเนื่องด้วยมาจากปัญหาเล็กๆจากใจคนคือกิเลสกันอีกสักกี่ศพ วันนี้น้ำผึ้งหยดเดียว ธรรมะเตือนใจ ขอเจริญพร